上を向いて歩こう。涙がこぼれないように思い。
นี่คือขนมอีกแบบหนึ่งนะครับ ของญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
นิงเกียวยา
นิเงียวยากินะครับ ก็จะเป็นถั่วแดงใส่เข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปในแม่พิมพ์ซึ่งจะเป็นรูปนะครับ ขึ้นรูปไว้
แล้วก็ปาดแป้ง
แล้วหลังจากนั้นก็ปาดแป้งทับลงไปครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเอามาประกบแล้วก็ อร่อยไหมครับ
อืม
แม่จะเอาซื้อให้แม่นะ
อร่อยไม่อร่อยต้องชิม
อืมไหนๆก็มาแล้วอ่ะกิน
ค่ะมาทันที
เนี่ยครับ แล้วก็จะมาจ้างกันอย่างนี้แล้วก็กลับเนี่ย
มันก็จะหวานถั่วแดงข้างในอะค่ะ เห็นพี่เก่งไหม
นะฮะจะมีขนมเยอะเลยฮะจะมีไอติมทอดนี่กำลังกินไอติมทอดอยู่ฮะ
เอ้ยซาลาเปาทอดต่างหาก
เออซาลาเปาทอดครับ
อาเกมันจือค่ะ
ฮะที่เห็นหน้านี่จะเป็นดีเจหน้าใหม่ของเรานะครับ
อืม รส
สวยกันขนาดนี้ฮะ
รสชาเขียวนะคะ มัทจะค่ะ
เป็นยังไงฮะ อะไรนิงเงียวยากิ
อร่อยค่ะ
ฮะ ตะกี้นิงเงียวนิงเงียวยากิเป็นยังไงนะฮะ
นิงเกียวยากิจะเป็นขนมขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะอืม
ครับ
ก็คือแบบทำมาตั้งแต่สมัยนมนานแล้วนะคะ
อืม
ก็ไส้ถั่วแดงค่ะ
ฮะ
ที่นี่เขาจะมี
นมนานแล้วไม่บูดเหรอครับ
ถั่วแดง อ้าวนมนานไม่บูด
นมน้อยดีกว่านมนานใช่ไหมฮะโอเคครับ <laughs> อันนี้ก็คือนิงเงียวยากินะครับ แต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ เป็นการบีบไส้นะฮะที่เห็นเนี่ยแล้วก็จะดูธรรมะทแมงฮะนี่ อ่านะฮะตักให้มันดูเสียงดังไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยฮะ กินแบบฮาๆของเรานะครับ นะครับ แล้วก็จะมีการ ไส้นี่จะบีบไว้นะบีบออกมา
ก็หอมดี
นี่ เห็นไหมฮะนี่ฮะเห็นไหม
แหมโชว์ลีลา
ที่เห็นนี่จะเป็นการทำถั่วตัดนะฮะ ถั่วตัดเนี่ยฮะ เขาจะเริ่มคั่วเขาก็จะใส่น้ำตาลเข้าไปเพื่อให้มันเกาะกันนะครับ อ่าเห็นไหมฮะก็จะทำการปั่น ก็จะมาคั่วนะครับ นะครับก็จะปั้นนะฮะ ปั้น เขาเปิดไฟอ่อนๆจะรู้สึกเหมือนแบบนอนแช่อยู่ที่ นี่โอ้โหเนี่ยฮะมา เป็นก้อนครับเนี่ย หลังจากนั้นเขาก็จะเอามาจัดการ เออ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 นวดครับนวดอีกแล้วครับมานวดอีกแล้วนะฮะแล้วก็จะเอาทำมาเป็นเส้นโซบะนะครับ
เฮ้ย
ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
ฮะ อะไรนะ โอโคชิค่ะ
โอโคชิครับ เอามาเกลี่ยให้เข้ากันทั้งหมด
คามินาดิโอโคชิ
คามินาดิอโคชินะครับ แค่แค่โคจรไหมฮะ
อ้าวไม่ทราบเหมือนกันนะ บ้านเราเรียกถั่วตัด
ไม่โคตัดนะฮะ
เอ้ย
นะฮะก็จะมาทำให้มันเท่าๆกันนะฮะเกลี่ย
นี่ใช้แรงเยอะนะเนี่ย
เยอะครับเยอะเยอะ สังเกตจากปากของคนที่นวด ฮะ การที่จะทำให้มันเต็มได้ขนาดนี้เนี่ยปากของคนที่นวดงุ้มไปแล้ว
ปาดเหงื่อเลย
ใช่ฮะก็ทำการเคาะ ออกมานะก็จะได้มาเป็นก้อนอย่างนี้ก็ตัดเป็นสี่เหลี่ยมใส่ซองนะครับส่งขายมาม่านะครับ อ่าทำการวัดฮะได้ไหมสองเมตรอ่าได้
ตัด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 
หลังจากนั้นเอาขึ้นมา แล้วก็ตัดไม้ครับ นะฮะนะฮะ
เอาฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โห นี่ฮะนี่นี่ เป็นแดนซามูไรจริงๆเลยนะครับขนาดถั่วยัง หลังจากนั้น นะฮะกลับด้านครับกลับด้าน ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการตัดครับ โอ้เอ้านิ้วขาดไม่ใช่ครับ เป็นมุก นะครับ ชุบ หลุดฮะหลุดฮะหลุดฮะหลุดตรงนี้หลุดไม่เป็นไรฮะนิ้วอย่าหลุดนะครับ ไม่ได้อ่า นั่นแหละ ถ้าน้องไม่ได้เกิดญี่ปุ่นน้องเกิดพม่าน้องจะเป็นคนฉาบปูนที่สุดยอด ใสใสฉาบฉาบใสใสฉาบฉาบ ทำการเลาะเล็มฮะเลาะเล็มอ่าริมขอบ น้องขึ้นมาดูว่านิ้วอยู่ครบไหมโอเคครบนะฮะน้องก็ทำการม้วนฮะม้วนม้วน เฮ้ยมาเซ่
上を向いて歩こう。涙がこぼれ。
こんなこといいな、
หูรู้สึกอันนี้เลยนะหูลั่นเลย หกร้อยเมตรต่อนาที
東京スカイツリー展望デッキフロアさんごーまるでございます。順路は右方向でございます。
ที่เห็นอยู่นี่คือ Tokyo Sky Tree นะครับ แล้วก็นี่คือระดับความสูงที่ที่ชั้นที่เท่าไหร่นะฮะ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ จากพื้นดินนะครับเนี่ยจะเห็นไกลๆนู้นนะฮะนั่นคือโตเกียวทาวเวอร์เดิมนะครับที่มีอยู่ ซึ่งตอนนี้ก็โดนลบสถิติไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือความสูงทั้งหมดนะฮะนี่เรามองเห็นวิวจากลองดูขนาดของรถนะฮะที่วิ่งอยู่ข้างล่างก็จะเห็นแล้วว่าความสูงของที่นี่เป็นยังไง ซึ่งเราขึ้นมาด้วยความเร็วที่เร็วมากๆเลยนะครับ เร็วมากๆนะฮะอันนี้ก็เลยทำโฆษณาไปเลยนะครับนี่นี่นี่คือเรื่องของมันนะครับ ที่กำลังเห็นเนี่ยนะครับ จะเป็นเราจะให้เห็นชัดๆเลยนะครับ ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นไงเรายืนอยู่บนกระจกนะฮะเรายืนอยู่บนกระจกนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้ถ่ายกางเกงในใครนะครับ แต่ว่าเรากำลังให้ดูว่ากระจกที่เรายืนอยู่สูงจากพื้น สี่ร้อยสี่สิบห้า ชั้นนะครับ นะครับ ที่เห็นเนี่ยฮะเนี่ยฮะเขาก็กำลังเหยียบกันเนี่ยฮะสาวสวยของเรากำลังเหยียบเหยียบไปข้างล่าง
ตัวเอง
ถ่ายขาดีเจสาวครับเนี่ยฮะดูครับ สูงมากนะฮะตรงนี้ ตอนนี้ก็เป็นลิฟต์นะฮะที่เรากำลังจะลงจากชั้น สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหมฮะ
ใช้ที่ไหนล่ะคะสามดูสิคะ
สี่ร้อย อ่า สามร้อยสี่สิบ เมตรนะฮะ นี่คือลิฟต์ข้างในนะครับ หลังจากคุณอ้อได้เมาส์เจ้านายไปแล้ว
ご来聴。
ข้างบนนะฮะเนี่ยฮะกำลังจะลงไปนะครับ ตอนนี้กำลังลงนะครับกำลังจะลงนะฮะลงไปแล้วครับ อืมเร็วมากเลยนะ
Next stop is the
นี่คือเราลงแบบวูบเลยนะ
Tokyo Skytree exit. Thank you. ごかい、東京スカイツリー出口フロアに到着いたします。
เรามองไม่เห็นไง ถ้าเรามองเห็นดูดิความเร็ว
本日は東京スカイツリーにご来場いただき、
เนี่ย
誠にありがとうございました。ドアが開きます。指などを挟まれないようにご注意ください。
เนี่ยครับ เราลงมาจากสามร้อยเมตรภายในระยะเวลาเท่านี้แหละครับ
足元の段差にご注意ください。
สองนาที หนึ่งนาทีเก้าวิครับ โอ้โห สุดยอดครับ เนี่ยฮะ เราลงมาแล้วครับ
みんなみんなみんな助けてくれる。便利な道具で助けてくれる。おもちゃの兵隊だ。それ、突撃。あんあんあん、とっても大好きドラえもん。